จะว่าใครล้ม มาเร็วมา เร็ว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 มา เอาเม็ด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 มา โอ้ย เกาะหัวแม่อีกแล้ว มาลูกมาเร็ว เอาเม็ดเม็ดเม็ดลูกเม็ด เอาเม็ดเม็ด กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กิ๊กกุ๊กกิ๊ก อ่ะ จับแขน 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 อ่ะ แขน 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 มาเร็วมา มา มาเร็วมา มา มา มาแม่เร็ว โอ้ย โอ้ย วุ่นเลย โทรศัพท์แม่ตกนะ โทรศัพท์แม่จะตก โทรศัพท์แม่จะตก เอา เอา ตุ้ง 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 อ่ะลูก อ่ะ อันนี้ อ่ะ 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 อันนี้ไงลูก อ่ะ มาลูกมา เอามือแม่ มือแม่ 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 ที่มือแม่ มา อ่ะลูก อ่ะ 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 จับ อ่ะ อย่าแย่งกัน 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 เออ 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 ลูก อ่ะ มือ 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 แขน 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 มาแล้ว อ่ะ แขน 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 อ่ะ จับ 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 เออ อ่ะ จับ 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 เอ้ย รุม เอ้ย โดนรุม โดนรุม โดนรุมเหรอลูก เอ้ย โดนรุม อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน อ่ะ เม็ด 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 มาแล้ว จึง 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 ยืนนิ่ง ชาบู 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 เอ็มเคมาแล้ว ชาบูอยู่ไหน เอ็มเคมาแล้ว ชาบูอยู่ไหน ชาบูมาลูกแล้ว ชาบู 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 ทับทิมมาแล้ว ทับทิมมาแล้ว ทับทิม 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 ทับทิม